สิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของร้านนี้ คือเตาอบขนาดใหญ่ที่วางอยู่หน้าร้าน โอ้โห ใหญ่ขนาดนี้ แน่นอนละครับว่าต้องสะดุดสายตาผู้คนที่เดินผ่านไปมา จนต้องอดใจไม่ไหว ต้องเข้ามาลิ้มรสชาติพิซซ่าสไตล์อิตาเลียนกันละครับ ตามไปชิม ทุกเมนู และความโดดเด่นของร้านนี้ที่ทำให้ลูกค้าทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติชื่นชอบ ก็คงเป็นเพราะความพิถีพิถันในทุกขั้นตอน รวมถึงการใช้วัตถุดิบนำเข้าสั่งตรงมาจากประเทศอิตาลี ซึ่งหาทานได้ยากในประเทศไทยครับ เมนูร้าน Delizia Pizza and Pasta จะเด็ดจะอร่อยจริงหรือไม่นั้น คงต้องให้คุณผู้ชมไปพิสูจน์กันแล้วล่ะครับ
We come to Delizia
พวกเราจะมาทานอาหารที่ร้านนี้
2 nights a week,
2-3 ครั้งต่อสัปดาห์เลยล่ะค่ะ
maybe 3. This was the best pizza
หลายคนบอกว่าที่นี่ Pizza อร่อย
around,
มากและบริการที่
and we keep coming, and we love it because,
นี่ก็ดีมากเลย โดยเฉพาะ ลูกสาวของฉัน
well, the pizza is delicious,
เธอชอบมาที่นี่มาก
and my daughter loves to come here.
เธอบอกว่าอยากจะมาเจอ เพื่อนๆที่นี่
She says she wants to come see her friends and make pizza, and the wine is very good.
และอยากมาลองทำ Pizza ด้วย และนี่ ค่ะ รสชาติดี ฉันชอบสั่งทุกครั้งที่มา
So we feel very at home here.
อีก อย่างหนึ่งที่ร้านนี้ให้ความ รู้สึก
We like to come.
เหมือนเป็นบ้านอีกหลัง
Okay,
ปกติ เวลามาที่นี่
my favorite dish is the seared tuna salad because it's always very fresh and delicious.
ดิฉันก็ชอบสั่ง สลัดทูน่ามาทานค่ะ เพราะอาหาร ที่นี่นั้นสด ใหม่แถมยัง
But I always have a piece of my daughter's
อร่อยมากอีกด้วย และเมนูโปรดของลูกสาวฉัน
pizza margherita, which is also her favorite.
ก็จะ เป็น Pizza มาการิต้า
And if I'm really hungry, I'll get the vegetarian lasagna
แต่ถ้าเวลาที่ฉันหิวมากๆนั้น ฉันก็จะสั่ง
because I know it will fill me up and it's very, very good.
ลาซานญ่าผักมาทานเล่นรอก่อนค่ะ
Aroy ma.
ก็ บางทีก็ผมก็มาบ่อยนะครับเพราะมันอร่อยแป้งเขาอร่อยขนมปังมันอร่อย แล้วเขาก็ไม่ใช้เวลานานด้วยอะครับ ก็ผมก็ขับมาขับไปอะครับแล้วผมก็เลยเจอร้านนี้ ผมก็เลยไปทานแล้วก็ผมก็ชอบอะครับ ก็เลย ถามพ่อมาได้ไหม ชอบกิน Pizza Delizia ครับ มันแบบเผ็ดนิดหน่อยแล้วก็ มันอร่อยอะครับเขาใส่เยอะชีสอร่อยด้วยแป้งอร่อยด้วยขนมปังก็อร่อยด้วยครับ อร่อยจริงๆอะครับผมชอบมาก
บ่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าคิดถึงอิตาเลียน Pizza ก็จะต้องมาที่นี่อะค่ะ อ๋อ เป็นแบบเพื่อนต่างชาติอะค่ะ แนะนำว่าที่นี่อร่อยมากๆค่ะ ชอบที่สุดก็คือ Pizza กับพาสต้าที่นี่ค่ะ มันเป็น Pizza ที่เอาชีสของอิตาเลียนแท้ๆค่ะสี่ประเภทมาคลุกให้เราทานพาสต้านี่ชอบทุกประเภทเลยค่ะ เพราะว่าพาสต้าที่นี่จะเป็น original จริงๆ คือค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็เหนียว มันจะไม่เละๆเหมือนพาสต้าที่อื่น อร่อยมากๆค่ะ confirm
I come here once a week, every Friday.
ฉันจะมารีแลกซ์ ทุกๆวันศุกร์อาทิตย์ละครั้งค่ะ
It's where I come to relax
หรือวันหยุดจากวันทำงานนะคะ
and after a hard day's work. I pass by here every
ฉันผ่านที่นี่ทุกวันเพราะมันอยู่ใกล้บ้านของ
day and
ฉันค่ะ
it's near my home. It's
ที่นี่จะสังเกตเห็นได้ง่ายๆนะคะ
very easily located. Yes, I heard about this place
ฉันรู้จักที่นี่ก็เพราะคุณครูของลูก
from the teachers when I moved here.
ดิฉัน เล่าให้ฟังค่ะ
My favorite dish is
อาหารโปรดของฉันก็คือ
caprese
สลัดคาเปรเซ่ค่ะ
salad. Yes. Aroy มาก
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆอ่ะ
อร่อยมากๆค่ะ
อร่อยมาก
ถ้าอร่อยอย่างนี้ก็รับไปเลย ประกาศนียบัตรรับรองความอร่อย จากรายการอร่อยจริงสปริงนิวและของที่ระลึกจากอัมพลฟู้ด
ก็สำหรับคนที่ชอบกินอาหารอิตาเลียนก็ชวนมาที่ร้านเรา Delizia Pizza and Pasta ที่อยู่รามคำแหง164 นะครับ เปิดอังคารถึง วันอาทิตย์ถ้าอยากมากิน Pizza แท้ๆเป็นอร่อยๆที่มารสชาติที่มาจากอิตาลีอะไรเนี้ยก็ชวนมาที่ร้านเราครับผม
การเดินทางยังไม่สิ้นสุดเพียงเท่านี้ สัปดาห์หน้าเราจะไปไหนกันต่อ เพื่อนนักชิมไม่ควรพลาด สู่เขาทีมงานค้นหาความอร่อย อย่าท้อถอย ขอขอบคุณ ผู้ร่วมค้นหาความอร่อยอัมพลฟู้ด
อร่อยจริง สปริงนิวส์
ปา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 ราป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 ารา ปาริปารา ปาริปารา ปาปาปาราปาต้มยำน้ำใส หรือก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ราดหน้าเส้นใหญ่ กะเพราไก่ไข่ดาว อาหารคาวา หลายชาติมากมาย ถูกอกถูกใจ ตามสไตล์ทุกคน
ตามไปชิม
อร่อยจริงอร่อยจัง
ทุกเมนู
อร่อยจริง อร่อยเวอร์ ลัดเลาะตามหา วิ่งหนีมาชุลมุน อร่อยจริงนะคุณ ทุกเมนูของเรา
Aroy มาก
ไม่ว่าจะเป็นส้มตำหรือว่าพิซซ่า อาหารจีนไทยเวียดนามหรือว่าอิตาเลียน ถ้าอยากโชว์สูตรเด็ดหรือว่าเคล็ดลับ ก็ขอเชิญทุกท่านขอให้มาที่นี่ ก็แค่โทรมาบอกแล้วเราจะโทรกลับ ให้เจ้าของเคล็ดลับได้ออกทีวี